อันนี้
ปลาตองปลาตอง
อันนี้นี่ จะปลาหยัง
ปลาตอง
ตัวใหญ่อยู่เด้อ
เออ เชือกโอ้ เอา จันกึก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 เลยนะ โอ้
ใหญ่เติบบ่นี่
ไอ้เติบอันนี้
สี่โลเลยเนาะนี่
ขึ้นแหละมาสา โอ้
โอ้บักใหญ่หนึ่ง
ของล่างเลยเพิ่น
<laughs>
<laughs> ดีใจดีใจ
บ่ได้นานแล้วบ่
แม่นบ่ได้นานแล้ว
โอ้
ถือว่าเจ้ามา
โชคดีเลยเนาะมื้อน่ะ
เบิ่งค่อยได้จะได้ ส่ง
เพราะมันดีจนเมื่อยแล้วเนาะ
นี่เงาเลยเงาเลย
แต่ว่ามันออกแล้วฮะ โอ้
เซ่ทำได้ก็ได้วะ
<laughs> สามโลกว่ากับสี่โลเนี่ยเนาะ
นะ เชือกสิเลยบัด